สวัสดีค่ะเพื่อนๆ แม่สมขนโซฟามา บ้านหลังใหม่นี่เนาะค่ะเนาะ เอามาจากบ้านป้าพี่น้อง เป็นโซฟาเก่าของย่าค่ะ ขนมาจากบ้านย่าได้ประมาณ6 ปีแล้วล่ะค่ะย่าสมัยตะกี้แต่เพื่อนท่านได้ตายเลย6 ปีที่แล้วเพื่อนไปอยู่บ้านพักคนชราค่ะ ย่าเพิ่งเสียปีที่แล้ว เดือนมิถุนายนเนาะค่ะ นี่นะคะเนาะเดี๋ยวแม่สม ช่วยแฟนขนไป ถึงบ้านก่อนค่ะ เดี๋ยวจังใดประกอบเรียบร้อยจังใด แม่สมสิพาเพื่อนๆเบิ่งนะคะเนาะ มื้อนี้ก็อากาศหนาวค่ะ -20 องศา นี่ค่ะหิมะเต็มเลยเพื่อนๆ ลูกชายใหญ่ ช่วยประกอบโซฟาพี่น้องน้องเอมิลี่ <laughs>
No niin, sit siellä on tuommoiset kiskot kato tuolla. Nosta vähän ylemmäksi. Saat se nostettua vielä ylemmäksi. Vielä ylemmäksi vähän. No niin. No niin,
Hyvä.
Olis vähän menikö? Tää on vähän hankala. Mutta pitäisikö